ปิดไว้ก่อน
อ่าไปไว้ก่อน
ใช่ใช่
อ่า
ย่าผมว่าน่าจะเป็นประมาณนั้น
นะ
นะ
ถ้าเป็นเราน่ะอาจจะดูข่าวไว้ก่อนก็ได้นะ
นะครับเอฟ ซี ท่านเข้าใจ พี่มนต์ด้วยนะครับบางครั้ง
เพราะมันดังเกิน
อาจจะ
แม่ถ้าเป็นเออมันดังเกิน
เยอะเกินไปแกก็จะทำให้แกลำบากนะครับ
ถ้าเป็นย่าหนิงน่ะ
ถ้าแกถูกมาจริงๆนะครับนะ
ถ้าบอกออกไปเพราะความดีใจที่เราดู
<laughs>
แล้วก็ได้
คุณลงอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับคิดบวกไว้ก่อนนะครับ
ไม่ได้คิดว่าตัวเองที่จะ
ข่าวไปทั่วโลก
นะขอให้ลุงมนถูกจริงๆนะครับ
บอกออกไปเออ แล้วทีนี้เรามาคิดได้อุ้ยอย่าเพิ่งบอกก็ดีกว่าเนาะเออ บอกว่า
ก็เลยว่าไม่ถูก
แกว่าไงอีกแม่
เออว่าไม่ถูกก่อน เออมันเป็นแบบนั้น
แกว่าไงมาอีก
แกบอกแล้วแกบอกว่าดูเลขผิดค่ะก็เลยแบบ
ดูเลขผิดก็
เอ๊ะ
ดูเลขผิดนะครับผม
แก
อย่าไปเลิกติดตามลุงมนนะทุกคนนะฮะอย่าไปเลิกติดตามแกเนาะนะฮะ
แกบอกแกดูเลขผิด นะครับ อย่าไปทัวร์ลงพี่มนต์นะครับ อย่าไปลงทัวร์พี่มนต์นะครับ
อย่าทัวร์ลงแกนะครับ อย่าทัวร์ลงแกนะครับ
มาทัวร์ลงที่แม่ผู้ใหญ่ก็ได้อะ
ลุงมนทัวร์ลงแล้วครับ
ตัวลงลุงมนแล้ว
ต้องให้อภัยลูกเพราะว่าบางครั้งไม่ไม่ถ้าเป็นตัวลุงนะ
ไม่
ครับ
ลุงคิดว่าบางครั้งถ้าถ้าลุงมนถูกจริง
แกแล้วแกบอกว่าไม่ได้
มันออกอย่างนี้ลุงก็จะอยู่ได้ แต่ถ้าไม่ถูกก็ฮ่าฮ่ากันไป
ผู้ใหญ่
เนาะ
ถือให้มีสีสัน
ดูเลขผิดค่ะ
เออ ลุงก็ชอบผู้เล่นอยู่ด้วยไง
ครับ
มันก็เลยทำให้คน
แกเป็นคนชอบอามชอบพูดเล่นมีหลายซีมีเอฟซีบอกมาหลายคนแล้วนะฮะนี่นะ
อ่า สนุกสนุกไปลูก
เอฟ ซี บอกว่าอย่าเลิกติดตามแกนะคะนะครับนะฮะ
อ่าใช่ครับ
อย่าไปว่าแกเด้ออย่าไปว่าแก
อย่าว่าแกเลยนะฮะเสือถูกไหมเสือไม่ถูกนะครับผมนะเสือไม่ถูกครับ
ไม่
ครับครับ
แกล้งใครไม่แกล้งแกล้งแม่ผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่บอกไม่เป็นไรนะครับผม
ก็ นะครับ ก็สนุกสนุกสนุกกันไปนะครับผมนะ
สงสารกันลุงมนเนาะอย่าเลิกติดตามแกนะครับทุกคนนะฮะถือว่า
บอกเป็นหยังไม่ได้เลิกติดตามหรอกเหมือนเดิมแล้วก็มีคอนเทนต์ใหม่เนาะ
อ่า
อ่านะครับนะ
แต่ลุง
ให้
ก็
มนจะโดน
โอกาสลุง
มี
เยอะ
มนเนาะ
กันให้สนุกสนุกยามเย็นๆนะครับ
หน่อย
ถือว่าแกให้ความบันเทิงแล้วกันเนาะนะฮะ
ครับผมวิลาวันครับใช่ครับหยอกๆยังรักกันเหมือนเดิมครับผม
ถือว่าเป็นข่าวสารความบันเทิงใน หลังข่าวนะฮะ
นะครับ ไม่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมให้พี่พี่มนต์นั่งเฉยๆเดี๋ยวผมขายแทนครับนะครับอ่า
ลงโทษเลย
อ่า เดี๋ยวผมขายแทนครับ
ลงโทษลงโทษ
เลยขายเหมือนเดิมนะคะ
นะครับ
ดีแล้วนะคะที่ไม่ถูกเพราะว่าแม่ผู้ใหญ่จะได้ขายช่วยแกอีก
นะ อ๋อ
ถ้าแกถูกลุงมนจะไม่มาที่นี่อีกไง
อ๋ออ่าโอเคโอเค ผมผมเคยคุยกับแกไว้ว่าผมอยากผมอยากขายหวย
จริง ๆ ด้วยถ้าลุงมนถูกแล้ว สงสัยจะไม่มาสักพักนึงแหละเป็นเดือน
ไม่มาแล้ว
อ่า
นั่นแหละ
แล้ว
ก็ก็ต้องมาดูนะครับ ถ้าเดือนนี้ ถ้าเดือนนี้งวดนี้พี่มนต์ไม่มาขายหวยก็แสดงว่าพี่มนต์ถูกหวย
ถูกจริงๆเนาะ
อ่า
แสดงว่าแกถูก
อย่าไปว่าแกเลย
อ่า
เดี๋ยวลุงมนสำนึกไม่ถูก
นะครับ เข้าใจกันนะครับนะฮะเราก็ฮาๆกันไปนะครับนะครับ
กี่ใบคะตอนนี้ก็ห้าใบค่ะ
ดีแล้วงวดหน้าจะซื้อกับแกครับผม
ห้าใบกับอีกหนึ่งจุดด้วยนะคะ พรุ่งนี้เลี้ยงน้ำเด้อ
ตัวเต็มเต็มเลยพี่อ้อไม่เป็นไรนะครับพี่ณรงค์
แม่ พรุ่งนี้เลี้ยงน้ำค่ะ เลี้ยงน้ำลำไยห้าสิบแก้วยูทูบเบอร์ค่ะ
เอาโทรมาแล้วนะคะโทรมาแล้ว
มาแล้วนะครับพี่มนต์
ค่ะนี่ค่ะพอดีถูกค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็สั่งน้ำลำไยช่องเสือพาไปห้าสิบแก้ว
พี่มนต์โทรมาหาไหม
โกหกหนูจริงหรือเปล่า
นะคะ ยูทูบเบอร์เตรียมรับน้ำพรุ่งนี้นะคะ
ไม่
ค่ะน้ำช่องเสือพาไป
ครับโอ้ยเนาะ
โอเคโอเคลุงมนโทรมาแล้วว่ายังไงคะ
ห้าสิบแก้ว ค่ะ ค่ะพรุ่งนี้เลี้ยงน้ำยูทูบเบอร์นะคะค่ะ
ครับไม่เป็นไรหัวติครับขำๆครับครับผม
พี่แอนถูกเหรอคะพี่แอนใช่
ดังไปทั่วโลก
แอน
เด้อลุงมนต์ครับผม
นะเดี๋ยวคืนนี้จะไปตรวจลอตเตอรี่อีกนะคะ
สร้างเรียนกันไปค่ะ
ยังเหลืออีกหกสิบใบ
อุตส่าห์ตื่นเต้นนะครับไม่ดีครับดีครับ
อุ้ยสวัสดี
นี่ครับทำให้
โอ้ยมีคนแอบ
ทำให้กล้ามเนื้อของหัวใจมันแข็งแรงขึ้นนะครับนะฮะ
เลี้ยงน้ำค่ะ
ทำให้หัวใจมันแข็งแรงขึ้น
เลี้ยงน้ำที่ช่องเสือ
นะครับ ถ้าเราได้กระตุ้นอะไรที่มัน มีความสุขนะครับ มันจะได้หลั่งอินูลินออกมานะครับ
เจ้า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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างนี่ลุงมันโทรมาเลยเนี่ย
ถูกปะ
เดี๋ยวถ่ายคลิปนี้ดีกว่าไหม
ตกลงว่า เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวรอรุ่นแม่นะครับ
จ้า
ลุงมนโทรมาหาแม่ผู้ใหญ่นะครับ
อ๋อหกหกห้าแกจำผิดเลข
แม่ผู้ใหญ่เปิดตัว
เปิดแล้วค่ะ
นั่นผมว่าแล้ว
เอ้ยยังไม่เปิด
อะไรเอ่ย
เปิดแล้วค่ะ
เขาเปิดแล้วลุงมนโทรมาลุงมน
เอาเอาเอาเสียงอโลมาใส่รถ โอเคดีใจเลย อ๋อ หกหกห้า
กำลังโทรศัพท์คุยกันอยู่นะคะ
โอ้มากลับกัน
กลับเลขมันกลับกันอ่าโอเคครับ
มันอยู่ในแผงแกน่ะ
การันตีครับตอนนี้ลุงมนดูเลขผิด
แกมาวางไว้ผมเห็นอยู่เจ็ดสองห้าแต่ข้างหน้าไม่รู้
อ๋อนะครับนะครับ
ผมมาเดินดูเดี๋ยว
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะลุงมนไม่เป็นไร
นะครับก็โหสีโหสีกันไปนะครับสนุกสนุกกันไป
แต่ผมไม่ได้ถ่ายรูปไว้
ลุงนี่แหละขอโทษลุงมนที่มาเออเนี่ย
นะครับ อ๋ออ๋อลุงลุงดูผิดนะครับ เลขมันกลับกันนะครับนะ
ลุงมนวางแล้วนะคะ
ข้างข้างหลังนะถูกครับ แต่สามตัวหน้ามันผิดกันนะฮะ
สามตัวหน้าแหละผมไม่รู้
ไม่ได้กลัวหรอกเนาะ
อ๋อคนรู้กันก็
แล้วก็ผิดพลาดประการใดก็ไม่เป็นไรนะคะ
นะไม่ได้โกหกนะครับไม่ได้โกหกนะครับพอดี
สมองมันเบลอร์มาคิดว่ารางวัลที่หนึ่งแล้ว
ลุงมนแก ดูเลขผิดนะครับ เนี่ยกำลังโทรคุยกับแม่ผู้ใหญ่นะครับผม
แม่แม่ก็ดีใจ
เราก็เดินไปบอกพี่หลวงพี่หลวงก็ดีใจครับ ไม่เป็นไรครับนะ
ดีใจ
ไปแก้ข่าวแล้วเราบอก
ดีแล้วที่แม่ออกมาให้เห็น
ไว้ อยู่ทะเลอ๋อครับ
วันเกิดจริงๆแล้ว
นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สนุกสนุกกันไปครับผมนะ
พี่ต้อมพี่ต้อมเหมาให้หมดเลย
นี่นะครับ การสื่อสารทางโซเชียลครับมันไวครับ แป๊บเดียวมัน
แก
พุ่งปรี๊ดพุ่งกระฉูดกันไปเลยนะครับนะ
เหมาให้แอน
บางครั้งก็อาจผิดพลาดบ้าง บางครั้งก็ถูกต้องนะครับ ผมห่วย
ได้ได้ได้ของแกสามของแอน
อีก อย่างนี้ <laughs> จำใจเจวาที่จะแอด
สรุปว่ามัน
อ๋อผมเฉยๆนะครับ
ตัวแต่ว่า
ถ้าลุงมนถูกผมก็ดีใจนะครับ ผมเฉยๆนะครับ
อ๋อตำแหน่ง
นะเพราะว่าผมถือว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าถูกจริงนะครับก็เป็นบุญเป็นกุศล
ฮะ สลับตำแหน่งค่ะ ก็เลยดีใจแล้วลุงแกถูกรางวัลที่หนึ่ง
ที่เคยสร้างทำมาตั้งแต่อดีตชาตินะครับ มามาย้อนให้นะครับ ผมนะฮะ อย่างนี้เนาะ <laughs> อุตส่าห์ อะไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปขึ้นเงินแล้วนะคะ
อันนะ
นี่ทุกคนคะ
อันยาก อืม
เข้าใจแม่ผู้ใหญ่นะคะอย่าโกรธแม่เด้อ
โอ้ยไม่โกรธแม่ไม่โกรธ
แล้วก็เป็นคอนเทนต์
ทุกอย่างมันผิดพลาดกันได้ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยจังหวานพักผ่อนเยอะๆนะคะครับ คุณไอมี่ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวก็จะกลับไป
ก็ผมเดินมาผมเห็นเจ็ดสองห้าผมเอาเก้าสองห้ามันไม่มี
อาบน้ำแล้วครับผม สวัสดีครับคุณ สลีนครับ
ผมเห็นเจ็ดสองห้า
คุณสาพัฒน์นะครับ
ผมจะเอาเก้าสองห้าของยายร้อง
ร่วมด้วยช่วยกันลุ้น
เก้าเก้าห้าสอง
แกงนะโดนแกงทั้งกกอกและ
ด้วยนะ
จ้า
ทั้งทั่วโลก
โดนแกงทั่วโลกแล้ว
โดนแกงเลยใช่ไหมครับ แกงหม้อใหญ่ฮะแกงหม้อใหญ่นะงานนี้นะ
นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ
พรุ่งนี้แอนเลี้ยง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอ้อเต็มร้อยนะครับ แล้วก็ลุงมนสายเฮงด้วยนะครับนะ